อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันต่อนะครับยิ่งหนักเข้าไปอีกครับตอนนี้ครับสปอร์ตเนี่ยร่ายยาวนะครับสิบเหตุผลที่เฟรงกี้เดยองเนี่ยทำไมเนี่ยไม่มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิบเหตุผลนี้ด้วยนะครับโอ้โหโหมหนักเข้าไปทีเดียวนะครับยิ่งหนักเข้าไปอีกด้วยนะครับมาฟังกันหน่อยนะครับ รายงานจากเดียริโอสปอร์ตครับเชื่อว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยจะไม่ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนพร้อมให้สิบเหตุผลสนับสนุนความมั่นใจหลักๆเลยนะพุ่งประเด็นไปที่ตนเองนะมีความสุขดีที่สเปนไม่ต้องการ downgrade ตัวเองเนี่ยมาเล่นให้สโมสรที่ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตอนนี้ครับข่าวการย้ายทีมของสตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีของเฟรงกี้เดยองมาอยู่แมนยูเนี่ยกำลังจะเป็นอีกดีลประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นกันมาหลายเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนว่าดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับโดยมีเชลซีครับที่เป็นอีกทีมกระโดดเข้ามาแสดงความสนใจพร้อมปาหน้าคว้าตัวหลังชอตโบลี่เนี่ยลงทุนบินไปถึงเมืองบาร์เซโลนาเลยเพื่อไปพบปะกับบอร์ดบริหารยอดทีมจากต่างดาวด้วยตนเองก็คือบาร์เซโลนานะครับ รายงานล่าสุดครับจากเซกี้เดควนนะครับผู้สื่อข่าวของเดริโอสปอร์ตทำเอาแฟนบอลปีศาจแดงที่เฝ้ารอคอยดีลนี้ใจหายไปตามๆกันหลังออกมายืนยันว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะไม่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยยังคงมุ่งมั่นกับบาร์เซโลนาและเตรียมกลับมารายงานตัวซ้อมปรีซีซั่นตามปกตินอกจากนี้ครับในรายงานเนี่ยยังให้เหตุผลสิบข้อนะฮะสนับสนุนเอาไว้ด้วยดังนี้มาฟังกันหน่อยสำหรับเหตุผลของเฟรงกี้เดยองสิบข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเฟรงกี้เดยองครับลงทุนสร้างหลักปักฐานอยู่ในบาร์เซโลนาเขาเพิ่งซื้อบ้านอยู่ในย่านเพสราเบสซึ่งมีราคาที่ดินแพงที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับ ข้อที่สองครับมิกกี้คิเมนี่เนี่ยภรรยาของเฟรงกี้เดยองมีความสุขมากๆสามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตในกาตาลุญญาได้เป็นอย่างดีและไม่มีแผนจะย้ายไปไหนด้วยนะครับ ข้อที่สามความฝันวัยเด็กของเฟรงกี้เดยองคือการได้เล่นให้บาร์เซโลนาไม่ใช่สโมสรในอังกฤษไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข้อที่สี่ถ้าเฟรงกี้เดยองย้ายมาอยู่แมนยูเขาจะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งถือเป็นเรื่องที่เสียศักดิ์ศรีอย่างมากสำหรับเขาเนื่องจากเขาคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกจึงสมควรได้เล่นในรายการที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ข้อที่ห้าแมนยูเนี่ยเป็นทีมต้องคำสาปเฟรงกี้เดยองเคารพทัพปีศาจแดงในฐานะทีมที่มีประวัติศาสตร์น่าเกรงขามแต่รู้สึกว่านี่คือทีมโชคร้ายในช่วงหลายปีหลังมานี้แม้จะลงทุนไปมากกับโค้ชและนักเตะและคงต้องใช้ค่าใช้จ่ายอีกเยอะมากเพื่อกลับไปยืนในจุดเดียวกับที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยทำได้นะฮะ ข้อที่หกสภาพอากาศในเมืองแมนเชสเตอร์ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของเฟรงกี้เดยองในบาร์เซโลนามีความสุขก็คือสภาพอากาศไม่เหมือนที่แมนเชสเตอร์ที่ฝนตกชุกแสงแดดน้อยมากกว่าที่สเปนมากนะฮะ ข้อที่เจ็ดเฟรงกี้เดยองเชื่อมั่นในบทบาทและตำแหน่งของตัวเองในทีมบาร์เซโลนามากขึ้นด้วยภายใต้การนำทีมของชาบี้ เอร์นันเดสซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับเขาด้วยนะ ข้อที่ แปด ที่บาร์เซโลนาเนี่ยเฟรงกี้เดยองได้รับค่าตอบแทนที่ดีมาก ในปีนี้เขาจะได้รับค่าตอบแทนคงที่ สิบแปด ล้านยูโร บวกกับโบนัสความภักดีอีก สองจุดแปดแปด ล้านยูโร โดยโบนัสความภักดีจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดเจ็ด ล้านยูโร ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ข้อที่ เก้า เฟรงกี้เดยองไม่เคยได้รับข้อมูลใดๆจากบาร์เซโลนาว่าจะไม่อยู่ในแผนการจำทีมอีกต่อไป และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบครับฟังกันให้ดีนะครับ เฟรงกี้เดยองไม่รู้ว่าบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปคุยอะไรกันเอาไว้ แต่ที่แน่ๆทัพปีศาจแดงแมนยูไม่ได้ติดต่ออะไรมาถึงเขา และตัวแทนของเขาก็ไม่ได้ไปเจรจาใดๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือ สิบ ข้อ สิบ เหตุผล รู้จริงกระจ่างแจ้งจากบาร์เซโลนาและเฟรงกี้เดยองว่า นักเตะมีใจให้บาร์เซโลนาไม่ได้อยากย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับดีลนี้สอล่มนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆครับ สวีดัสสวัสดีครับ